สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนนะครับที่น่ารักทุกคนนะครับหลังจากที่เมื่อวานนะลูกหลังจากที่เมื่อวานที่เมื่อวานนะครับคุณครูเองนะให้หนักเรียนทุกคนนะครับดูดูรูปอ่ดา,าดูธนบัตรใบละยี่สิบบาทเนี่ยและให้หนักเรียนตอบว่าเอ๊นี่เป็นรูปของใครกันนะนะครับนักเรียนได้คําตอบหรือยังครับได้คําตอบกันมาหรือยังครับว่าเป็นรูปของใครนะฮะเชื่อว่าทุกคนได้คําตอบกันมาแล้วเนาะ อ่าทีนี้นะลูกนะทีนี้นะครับอวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงบุคคลตัวอย่างนะครับอีกคนหนึ่งนะครับนอกเหนือจากเมื่อวานที่เราพูดถึงอ่าสมเด็จพระพุทธจารย์นะครับหรือหลวงปู่โตนะครับพรมรังสีนะครับวันนี้เราจะพูดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับดูจากรูปนะฮะร,รูปภาพนี้ก็เป็นรูปภาพ จินตนาการนะครับที่จินตนาการนะครับวาดมาจากคําบอกเล่านะฮะคําบอกเล่าของคนที่เคยเจอพระพักของพระองค์เองนะฮะอ่านะครับพอพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับก็จะมีวันสําคัญนะชื่อว่าวันประกาศอิสรภาพนะครับซึ่งโรงเรียนวัดป่างิ้วของเราเนี่ยนะครับก็ได้จัดนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับประวัติและ,ะพระราชกรณียกิจของ พระเจ้าตากศินมหาราชนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับจากภาพก็เป็นการแสดงวันประกาศอิสรภาพนะครับของโรงเรียนวัดตางิ้วของเราเองนะครับเชื่อว่านักเรียนและผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมได้เข้ามาสัมผัสนะครับกิจกรรมที่โรงเรียนและที่จังหวัดนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีจัดขึ้นมานะครับผมโอเคนะครับหรือนะครับจะเป็นในรูปแบบของละครนะครับซึ่งสมัยคุณโมเป็นวัยเด็กนี่ก็มีนะครับ การแสดงละครนะครับเรื่องตากสินมหาราชนะครับผมอหรือจะเป็นเรื่องพงดีฟันขาวนะครับไปหาชมได้นะครับหรือจะเป็นหนึ่งด้าวฟ้าเดียวอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นเรื่องราวที่มีพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่านะครับเราโชคดีกว่าคนยุคก่อนๆนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนจะเป็นเรื่องเล่านะครับจะได้ฟังเสียงฟังเรื่องเล่าทุกวันนี้เราได้ดูเป็นรูปภาพ เป็นฉากเป็นฉากไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเป็นใครนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับทรงเป็นมหากษัตริย์ลูกมหากษัตริย์เพียงพระองค์เดียวในสมัยกรุงธนบุรีนะครับในสมัยกรุงธนบุรีนะฮะทรงเป็นผู้นําในการกอบกู้เอกร,ราชจากพมา่านะครับในการเสียกรุงศรีครั้งที่สอง เมื่อพุทธศักราช2,510นะฮะฉากนี้ก็เป็นฉากละครในการต่อสู้กับพม่านะครับในละครหนึ่งดาวฟ้าเดียวนะครับทางไทยทีวีซีช่องสามนะก็เสนอไปประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับคุณครูโมเองก็ก็มีโอกาสได้รับชมบางตอนอยู่บ้างนะครับผมนะครับหลังจากนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะทรงกอบกู้เอกราชได้แล้วนะฮะก็ทรงปราบดาพิเศษลูก ทรงปราบดาพิเศษปราบดาพิเศษค,คืออะไรนะฮะปราบดาพิเศษก็คือการที่แต่งตั้งตัวเองเออการแต่งตั้งตัวเองเนี่ยนะครับการแต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์นะครับการแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นะครับอ่าโอเคนะครับหลังจากปราบดาพิเศษนะครับสัก, shirt, ah สสกสสคร to to ู่นะครับสักครู่ขออนุญาต รู้สึกว่าไม่ไม่มีเสียงไหมนะครับครูโมรู้สึกว่าเอะเราได้ยินเสียงไหมเหอ่ยนะครับอาจจะเสียงเบานะเดี๋ยวครูโมพยายามที่จะจัดการเรื่องเกี่ยวกับความดังของของไมโครโฟนนะครับอยู่อยู่มาหลายหลายครั้งแล้วนะก็ยังไม่มีโอกาสที่จะซื้อไม่ใหม่เลยนะเพราะช่วงนี้ร้านค้าปิดนะครับสั่งในช้อปปีก็จากจีนก็นานนะครับนานมากนะฮะ อ่านะครับต่อนะครับหลังจากทรงปราบดาพิเศษขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วนะครับทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับแต่คนส่วนใหญ่นะครับเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าตากสินนะครับซึ่งพระองค์นะครับทรงครองราชมาเป็นเวลานานถึงสิบห้าปีครับลูกตั้งแต่ปีพศสองพันสามร้อย สิบจนถึงปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับตัวเลขผิดนะครับครูมโมขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะแก้ให้นะครับโอเคนะครับที่นี้นะครับเราพูดถึงเรามาพูดถึงพระราชกรณียกิจนะครับซึ่งพระองค์ทรงเป็นบุคคลตัวอย่างทรงเป็นบุคคลตัวอย่างเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้านใดบ้างนะฮะพระเจ้าตากสินเเนี่ยนะครับทรงมีอ่า ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับอย่างมั่นคงนะฮะจะเห็นได้ในพระราชกรณียกิจหลายอย่างนะครับพระราชกรณียกิจเนี่ยหมายถึงนะครับหมายถึงอะไรหมายถึงกิจการนะครับหมายถึงงานของพระองค์เนี่ยนะฮหลายๆอย่างเนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับพระองค์ทรงทํานุบํารุงศาสนาพุทธนะครับมากมายไปหมดนะครับในสมัยรัตนะในสมัยทลบุรีนะครับผม อ่เช่นอะไรบ้างนะฮะเช่นนะครับทรงโปรดเกล้านะครับให้นำพระไตรปิฎกจากนครศรีธรรมราชมาที่กรุงธนบุรีและชำระตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับจากตามภาพเลยนะฮะให้ให้ไปอัญเชิญนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับผมเอาไว้ที่กรุงเทพมหานครหรือสมัยนั้นยังเป็นกรุงธนบุรีนะฮะยังเป็นกรุงธนบุรีนะครับฝั่งกรุงธนนะฮะกรุงธนบุรีและ ตรวจสอบนะครับตรวจสอบและชําระให้ถูกต้องนะครับนอกจากนั้นนะครับนะครับพระองค์นะครับทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตครับทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตนะฮะทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระยากระยักสึกนะครับซึ่งปัจจุบันต่อมาก็เป็นรัชกาลที่หนึ่งของยุครัตนโกสินทร์นะครับสมเดม็จพระมหากษัตริ example, ย์ศสึกนะครับยศของรัชกาลที่หนึ่งในขณะน,นั้นนะครับอัญเชิญพระแก้วมรกต อันเชิญพระแก้วมรากตจากที่นี่ครับเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับจากหอพระแก้วเวียงจันทร์นะครับที่ประเทศลาวนะครับนี่เป็นพระแก้วมรกตนะพระแก้วมรกตจริงๆมีมีองค์เดียวนะลูกเป็นพระพุทธรูปซึ่งมีองค์องค์เดียวนะแต่เนี่ยที่เห็นเป็นสามองค์ก็เพราะว่าเป็นเครื่องนุ่งนะครับเป็นเครื่องนุ่งในฤดูต่างๆเป็นฤดูอร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะครับน่าจะเป็น เปลี่ยนเครื่องนะครับเปลี่ยนเครื่องนะครับน uh, ี uh ่ก huh. ่อแต่แต่ลีดูนะครับพระแก้วมรกตก็จะเปลี่ยนเครื่องทรงไปนะฮะอันเชิญเอาไว้ที่ไหนนะครับก่อนที่จะทุกวันนี้นะฮะพระแก้วมรกตนี่จะอยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเมื่อก่อนนะครับพระในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินเนี่ยนะครับได้อันเชิญพระแก้วมรกตครับจากเวียงจันทร์นะครับจากเวียงจันทร์มาประดิษฐานไว้ใน วัดอรุณราชาวรารามนะครับอวัดแจ้งวัดแจ้งนะครับวัดแจ้งนะครับอใครเคยผ่านไปก็ไปสักการะได้นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับผมอ่านะครับพระองค์นะครับทรงสนพระไทยนะครับและเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอีกครั้งนะครับยังปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ทรงสนพระไทยใฝ่เรียนรู้นะครับรรมะต่างๆมีความเพียรพยายามในการศึกษาหลักธรรมกรรมฐานนะครับภาพที่นักเรียนเห็นก็เป็นภาพยามค่ําคืนของวัดไม่ใช่วัดประศรีสินะครับของวัดอรุณนะครับที่นี้นะครับเรามาดูกันบ้างนะครับสถานที่สําคัญในพระพุทธศาสนาในสมัยทนบรรีนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับวัดอรุณราชวรารามนะครับสองวัดจันทารามมหาวรวมหาวิหารนะครับสามวัดหงรัตนารามนะสี่นะครับวัดระฆังโคศิตารามห้าวัดอมรินทรารามราชวรวิหารนะครับหกนะครับวัดอินทรารามวรวมหาวิหารนะครับเจ็ดนะครับวัดราชคฤห์นะครับแล้วก็ วัดโมลีโลกยารามนะครับซึ่งวัดเหล่านี้นะครับเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างสถานที่สําคัญนะครับสถานที่สําคัญนะครับโดยเฉพาะในลูกวัดอรุณราชวรารามเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับมีประดิษฐานนะครับจะมีบรลลังจะมีบรลลังของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับประดิษฐานอยู่ที่นั่นนะครับนักเรียนสามารถไปเยี่ยมชมไปสักการะได้นะครับที่วัดอรุณนะครับ อ่านี่ก็เป็นสถานที่สําคัญนะครับในพุทธศาสนาในสมัยทนบุรีนะครับอ่านะครับและนี่ก็คือนะครับอนุสาวรีย์นะครับพระเจ้าตากสินนะครับอยู่ที่วงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครเองนะครับหากผ่านไปผ่านมานะครับสามารถไปสักการะเยี่ยมชมได้นะลูกนะอ่าทีนี้นะครับใบงานนะครับใบงานเรื่องนี้มันคือใบงานเรื่องบุคคลตัวอย่างนะครับให้นักเรียนนะครับให้นักเรียน ทำเครื่องหมายถูกลงบนคําตอบที่ถูกต้องนะครับโดยจะมีทั้งหมดสองข้อเลยครับก็คือข้อที่หนึ่งบุคคลในภาพเนี้ยคือใครนะเราเรียนถึงใครอยู่ล่ะนะครับและบุคคลในภาพมีความสําคัญอย่างไรนะครับมีความสําคัญอย่างไรก็ลองย้อนไปทบทวนกันดูในวิดีโอกันดูนะครับวันนี้ครูโมขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ